Bonjour tout le monde, bienvenue au vidéoclip pour apprendre le français avec ครูอ้วน encore une fois. สวัสดีทุกๆคนครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่วิดีโอคลิปนะครับนะเรียนภาษาฝรั่งเศสกับครูอ้วนอีกคลิปหนึ่งนะครับนะฮะในวันนี้นะครับคุณครูก็จะนำเสนอเรื่อง les pronoms sujets et le verbe être les pronoms sujets et le verbe être นะครับนะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง les pronoms sujets กับ le verbe être เนี่ยนะเรามาดูในภาพนี้ก่อนนะภาพนี้คือภาพของสิ่งก่อสร้างอะไรเอ่ยนักเรียนพอจะรู้จักไหมครับนะฮะหลายคนคงจะรู้ว่ามันคือหอไอเฟลใช่ไหมครับนะหอไอเฟลนะครับนะอยู่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสใช่ไหมครับนะภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Eiffel Tower ใช่ไหมครับนะแต่นะครับเมื่อเรามาเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรจะนะรู้จักนะสิ่งก่อสร้างที่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศฝรั่งเศสเอาไว้นะครับนะคำที่ใช้เรียกหอไอเฟลในภาษาฝรั่งเศสนั้นก็คือ La Tour Eiffel La Tour Eiffel นะครับนะสำหรับ La Tour Eiffel เนี่ยนะครับนะออกแบบสร้างโดย Gustave Eiffel Gustave Eiffel นะครับซึ่งเป็นนักวิศวกรนะครับชาวฝรั่งเศสนะครับซึ่ง La Tour Eiffel เนี่ยเริ่มสร้างนะครับในปี 1887นะฮะแล้วก็สร้างเสร็จในปี 1889 นะครับเพื่อที่จะใช้แสดงในงาน Exposition Universelle นะครับ Exposition Universelle นะครับหรือว่างานมหกรรมโลกนะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้รอบตัวเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับประเทศฝรั่งเศสคราวนี้เราก็จะกลับเข้ามาสู่เรื่องของ les pronoms sujets et le verbe être กันนะครับเราไปดูกันเลยว่าทั้งสองอย่างนี้คืออะไรนะครับนะสำหรับles pronoms sujets นะครับ en français les pronoms sujets คืออะไรก่อน les pronoms sujets ก็คือนะฮะคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานนั่นเองนะครับนะ les pronoms pronom ก็แปลว่าคำสรรพนาม sujet ก็คือที่เป็นประธานใช่ไหมครับนะก็ถ้าเปรียบกับภาษาอังกฤษก็จะเหมือนกับ subject pronoun subject pronoun ก็คือ I you we they he she it นั่นเอง อันนี้ในภาษาฝรั่งเศส les pronoms sujets เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราไปรู้จักกันเลยนะครับคำแรก อ่านว่า je je นะครับ je ก็แปลว่า ฉันนะครับ je นะฉันผมได้หมดเป็นบุรุษที่หนึ่งนะเหมือนกับคำว่า I นะครับนะฉัน je นะครับนะคำต่อมานะครับอ่านว่า tu Tu นะครับนะ tu ตัวนี้ก็แปลว่าเธอ แกนะก็เป็นบุรุษที่สองนะครับ เป็นเอกพจน์นะครับ เป็นคนที่เราพูดด้วยนะครับนะฮะต่อมาคำที่ 3 อ่านว่า il il นะครับนะแปลว่าเขาผู้ชายนะครับนะเขาผู้ชายนะคำต่อมานะครับ ออกเสียงว่า elle elle นะครับ ก็แปลว่าเขาผู้หญิงนะครับ จะสังเกตว่านะภาษาฝรั่งเศสนะครับนะจะมีแยกเพศด้วยเนาะต่อมานะครับนะคำว่าอันนี้อ่านว่า nous nous นะครับ แปลว่าพวกเรานะครับ พวกเรา ต่อมาคำว่า vous vous นะครับ แปลว่า คุณหรือพวกคุณหรือท่าน หรือพวกท่านนะครับนะฮะต่อมา ils ils อันนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะครับนะออกเสียงเหมือนกันเลยเอกพจน์กับพหูพจน์เนี่ยแต่นี่เติม s ใช่ไหมครับนะอันนี้ก็จะแปลว่าพวกเขาผู้ชายนะครับระวังอันนี้นะฮะแยกให้ออกนะครับ il ตัวนี้เป็นเอกพจน์แปลว่าเขาผู้ชายคนเดียวนะส่วน ils ตัวนี้แปลว่าพวกเขาผู้ชายนะครับแล้วก็ elles elles นะออกเสียงเหมือนกันนะครับ elles elles นะเอกพจน์กับพหูพจน์นะแต่ว่า elles ที่เป็นพหูพจน์จะเติม s นะครับนะก็จะแปลว่าพวกเขาผู้หญิงนะครับแปดตัวนี้นะฮะก็จะเป็น les pronoms sujets en français นะครับในภาษาฝรั่งเศสจะมี les pronoms sujets ทั้งสิ้น 8 ตัวด้วยกัน je tu il elle nous vous ils elles อ่ะทวนใหม่อีกรอบนะครับ je tu il elle nous vous ils elles นะครับนะฉัน เธอ เขา หล่อน พวกเรา พวกคุณ พวกเขา พวกหล่อนนะอ่ะนะคราวนี้พอเรารู้จัก les pronoms sujets en français แล้วเราก็มารู้จักนะอีกตัวหนึ่งก็คือ le verbe être le verbe être être ก็คือแปลว่าเป็นอยู่คือนั่นเองเหมือนกับ verb to be ในภาษาอังกฤษนะครับและเช่นเดียวกันนะครับใน le verbe être ก็มีความสำคัญมากในภาษาฝรั่งเศสนะครับนะในขั้นต้นเลย verbe พื้นฐานเลย นักเรียนต้องรู้จัก verbe être แล้วก็ต้องจำวิธีการผันให้ได้ เพราะว่ามันก็จะเป็น verbe ที่มันจะมีรูปการผันพิเศษนะครับนะอ่ะเรามาดูกันนะครับ verbe être เนี่ยและอย่างหนึ่งก็คือคำกริยาในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันจะผันเปลี่ยนไปตามประธานนะครับเรามาดูว่าลักษณะการผันเปลี่ยนเนี่ยมันผันยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับ verbe être เมื่อมาใช้กับ pronom sujet นะครับมีคำแรก je Suis je suis นะครับ verbe être เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น suis ตัวนี้ S U E S je suis นะครับแปลว่าฉันเป็นฉันอยู่ฉันคือนะครับนะประธานต่อมา tu นะครับ verbe être ก็จะเป็น es ก็จะอ่านว่า tu es tu es แปลว่าเธอเป็นเธออยู่นะเธอคือนะเป็นอยู่คือนะครับนะอันต่อมา il นะพอ verbe être ก็จะผันเป็นรูปนี้ e s t est แต่ว่าเวลาอ่านนะครับนะมันจะมีการเชื่อมเสียงตัว l กับคำว่า est ตัวนี้ก็จะออกเสียงเป็น il est il est ระวังนะครับเราจะไม่อ่านว่า in a นะครับเราจะอ่านว่า il est นะครับนะแปลว่าเขาอยู่เขาเป็นเขาคือนะครับนะต่อมา elle นะที่แปลว่าเขาผู้หญิง elle นะก็วิธีการผัน verbe être ก็เป็นเหมือนกัน e s t แต่ว่าและอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาอ่านก็จะต้องมีการเชื่อมเสียงเราจะไม่อ่านว่า l a แต่เราจะอ่านว่า elle est elle est นะครับนะ elle est นะฮะ ทีนี้ตัวนี้ on ตัวนี้เมื่อกี้ไม่มีอยู่ใน list ของประธาน 8 ตัวใช่ไหมครับนะอันนี้จะเป็นอีกตัวพิเศษตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะไปค่อยทำความรู้จักกันแต่จะบอกไว้ก่อนว่า on ตัวเนี้ยมันแปลว่าเรา นะมันแปลว่าเราแต่มันจะผันนะครับมันจะผันเหมือนประธาน il elle นะครับนะเพราะฉะนั้น verbe être นะครับนะก็จะผันเป็น e s t เวลาอ่านนะมันก็จะมีการเชื่อมเสียงตัว n กับคำว่า a นะออกเสียงเป็น on est on est นะครับฟังให้ดีนะครับเราไม่อ่านว่า on est นะครับแต่เราจะเชื่อมเสียงเป็น on est on est นะครับนะฮะอ่ะต่อมานะครับคำว่า nous นะเมื่อใช้กับ verbe être verbe être ก็จะเปลี่ยนเป็น sommes sommes นะก็จะอ่านว่า nous sommes nous sommes ก็แปลว่าพวกเราอยู่พวกเราเป็นพวกเราคือนะครับนะต่อมาประธาน vous นะ vous นะแปลว่าท่านคุณพวกท่านพวกคุณนะครับก็ verbe être ก็จะเปลี่ยนเป็น êtes นะ êtes นะครับ ซึ่งเวลาอ่านมันก็จะมีการเชื่อมเสียงเป็น vous êtes vous êtes นะระวังให้ดีว่าเราไม่อ่าน vous êtes เราอ่านว่า vous êtes นะครับนะ vous êtes นะก็แปลว่าคุณเป็นคุณอยู่คุณคือนะครับนะต่อมานะ il ที่เติม s นะครับ il นะ verbe être ก็จะเปลี่ยนเป็น sont s o n t sont นะ ils sont นะครับแปลว่าพวกเขาอยู่พวกเขาเป็นพวกเขาคือแล้วก็ elles sont Elles sont แปลว่าพวกหล่อนอยู่ พวกหล่อนเป็น พวกหล่อนคือนะครับ ก็นะทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นนะครับ les pronoms sujets นะครับ je tu il elle nous vous ils elles ns นะครับ แล้วก็ผันกับ verbe être นะครับ ก็จะออกเสียง je suis tu es il est elle est on est nous sommes vous êtes ils sont elles sont นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นการผันคำกริยา être นะครับหรือว่า verbe être นั่นเองอ่ะทีนี้เราลองมานะดูตัวอย่างนะครับการใช้ verbe être นะครับนะอยู่ในประโยค เช่นประโยคแรกนะครับ je suis élève je suis élève นะคำนี้ถ้าอยู่โดดๆจะอ่านว่า élève ใช่ไหมครับ แต่เมื่อมาอยู่หลัง verbe être นะมันก็จะมีการเชื่อมเสียงนะจะอ่านว่า je suis élève je suis élève ก็แปลว่า ฉันเป็น élève แปลว่านักเรียน ก็จะแปลว่า ฉันเป็นนักเรียนนั่นเองนะง่ายๆใช่ไหมไม่ยากนะครับ je suis ฉันอยู่ฉันเป็นฉันคือนะประโยคต่อมานะครับ อ่านว่า tu es mon ami tu es mon ami นะครับtu es นะ tu แปลว่าเธอ แก es ก็แปลว่าคือใช่ไหมเป็นนะ ami ตัวนี้ ami แปลว่าเพื่อนนะครับแปลว่าเพื่อนนะ mon mon แปลว่าของฉันนะเพราะฉะนั้นรวมกันก็น่าจะแปลว่า tu es mon ami ก็จะได้แปลว่า เธอเป็นเพื่อนของฉันนะเธอเป็นเพื่อนของฉันระวังนิดนึงนะครับคำว่า ami เวลาอยู่โดดๆก็จะอ่านว่า ami แต่นะครับนะเมื่อมาอยู่คำแสดงความอยู่หน้านะคำว่า mon ตัวมี mon มาอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับนะตรงนี้มันเป็นคำนามขึ้นต้นด้วยสระนะครับ เพราะฉะนั้นนะตัวคำตัว mon ข้างหน้ามันก็จะมีการเชื่อมเสียงนิดนึงเป็น mon ami mon ami นะครับ tu es mon ami นะครับนะประโยคต่อมา il est professeur il est professeur นะครับ il est ก็แปลว่าเขาเป็นใช่ไหมนะ professeur ก็แปลว่าครู ก็แปลว่าเขาเป็นครูนั่นเองนะครับ ต่อมาอ่านว่า elle est belle elle est belle นะครับ belle ตัวนี้แปลว่าสวยนะเพราะฉะนั้นเขาผู้หญิงคนนั้นน่ะ est คือเป็นนะเป็นคนที่ belle คือสวยนะเหมือน she is beautiful นะครับประโยคต่อมา nous sommes thaïlandais nous sommes thaïlandais นะครับก็แปลว่าพวกเรานะเป็น Thaïlandais แปลว่าสัญชาติไทย ก็คือเราเป็นชาวไทยนะเป็นคนสัญชาติไทยนั่นเองนะ nous sommes thaïlandais นะครับ ต่อมา Vous êtes français. Vous êtes français แปลว่าคุณเป็น français ก็แปลว่าสัญชาติฝรั่งเศสนะก็จะแปลว่าคุณเป็นชาวฝรั่งเศสนั่นเองนะ Vous êtes français นะครับนักเรียนค่อยๆเรียนรู้คำศัพท์ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับนะต่อมา Ils sont de Paris. Ils sont de Paris นะครับนะ ils sont นะ verbe être นะ de Paris นะครับนะverbe être ตามด้วย de เนี่ย de มันแปลว่าของหรือจากนะอันนี้ก็จะแปลว่านะพวกเขานะมาจากปารีสนะ Ils sont de Paris นะพวกเขาเป็นชาวปารีสนะฮะก็คือมาจากปารีสนั่นเองนะต่อมา Elles sont de Bangkok. Elles sont de Bangkok นะครับก็แปลว่าพวกหล่อนเนี่ยพวกผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยนะครับนะ sont เป็นอยู่คือนะ être นะ sont มาตามด้วย de ก็จะแปลว่าคือเป็นคนจากกรุงเทพนะฮะมาจากกรุงเทพนะฮะนะก็ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวครูทวนนะการอ่านให้อีกครั้งหนึ่ง Je suis élève. Je suis élève. Tu es mon ami. Tu es mon ami. Il est professeur. Il est professeur. Elle est belle. Elle est belle. Nous sommes Thaïlandais. Nous sommes Thaïlandais. Vous êtes français. Vous êtes français. Ils sont de Paris. Ils sont de Paris. Elles sont de Bangkok. Elles sont de Bangkok นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้คำกริยา être นะครับในรูปประโยคต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าก็จะเป็นรูปประโยคพื้นฐานง่ายๆนะครับแต่ว่านะนักเรียนจะต้องรู้จักเอาไว้นะครับทีนี้นะครับเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับในแบบฝึกหัดนะก็คือง่ายๆก็คือให้เติม les pronoms sujets หรือว่าประธาน ครูจะให้การผันแวบมาแล้วนะครับนะแล้วก็นะส่วนขยายต่างๆนะครับคราวนี้นักเรียนนะอาจจะลองหยุดคลิปเอาไว้แล้วนักเรียนลองเติมในใจซิว่าแต่ละข้อเนี่ยนักเรียนจะเติมอะไรนะครับนักเรียนลองหยุดคลิปได้เลยนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวครูก็จะเฉลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ให้คลิปนี้ยาวเกินไปนักนะครับนะครูจะมาเฉลยนะครับข้อที่1นะเราเห็น suis en มัธยม 4 นะเราเห็นการผันแวบ suis แบบนี้แสดงว่าน่าจะเป็นประธาน les pronoms sujets ตัวไหนครับก็คือ je นั่นเอง je นะก็จะอ่านว่า je suis en มัธยม 4 je suis en มัธยม 4 นะก็จะแปลว่าฉันเนี่ยอยู่ในระดับชั้นม.4 นั่นเองนะ je suis en มัธยม 4 นะ ต่อมาข้อ 2 นะครับ est นะ verbe être ผันแบบนี้ est แสดงว่าต้องไม่ il ก็ elle ละนะ il หรือ elle ที่เป็นเอกพจน์ใช่ไหมเขาหรือหล่อน คราวนี้เราก็มาดูคำต่อมาคำว่า beau B E A U beau แปลว่าหล่อ งั้นหล่อน่าจะเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ น่าจะใช้ il il นะก็จะอ่านว่า il est beau il est beau นะแปลว่าเขาหล่อนะครับนะต่อมาข้อที่ 3 นะครับนะเราเห็นการผันคำกริยาแบบนี้ êtes แสดงว่าประธานน่าจะเป็น sujet vous นั่นเอง vous นะครับนะ Vous êtes professeur vous êtes professeur นะครับสังเกตว่านะประโยคนี้เป็นเครื่องหมายคำถาม แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคคำถามและครูจะขึ้นเสียงสูงนะที่ท้ายประโยค Vous êtes professeur vous êtes professeur นะครับคุณเป็นครูใช่ไหมนะ Vous êtes professeur นะต่อมาข้อ 4 นะเราเห็นการผัน verbe es แบบนี้แสดงว่าเป็น tu tu นะครับนะก็จะอ่านว่านะ tu es français อ่ะอันนี้ต้องเครื่องหมายคำถามด้วยก็ต้องเป็น tu es français tu es français นะแปลว่านะเธอเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ไหมนะเธอเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ไหมนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ครูลืมแปลข้อ 3 ใช่ไหม Vous êtes professeur ตัวนี้แปลว่าคุณเนี่ยเป็นครูใช่ไหมนะครับนะข้อ 4 ก็ tu es français ก็แปลว่าเธอเนี่ยเป็นชาวฝรั่งเศสใช่ไหมนะครับประโยคที่ 5 นะครับข้อที่ 5 เราเห็น sont แบบนี้นะแสดงว่านะจะต้องเป็นการผันแบบพหูพจน์นะมันก็จะมีอยู่ 2 ตัวเนาะนะฮะก็คือไม่ ils ที่เติม s ก็เป็น elles ที่เติม s นะ Ils sont de Bangkok หรือ elles sont de Bangkok นะแปลว่าพวกเขาหรือพวกหล่อนเนี่ยนะครับมาจากกรุงเทพใช่ไหมนะเป็นคนกรุงเทพใช่ไหมนะครับนะต่อมาข้อ 6 เราเห็นการผัน sommes thaïlandais แบบนี้แสดงว่าต้องใช้ sujet nous นั่นเองนะครับ Nous sommes thaïlandais nous sommes thaïlandais นะครับก็แปลว่าพวกเราเป็นคนไทยนะครับต่อมาข้อ 7 เห็น suis แบบนี้แสดงว่านะเหมือนข้อนี้เลย suis ตัวนี้แต่ว่าจะต้องเติม je นั่นเอง je อ่านว่า je suis ชัยวัฒน์ je suis ชัยวัฒน์ verbe être นะเราก็ใช้บอกชื่อได้ด้วย สมมุติเนี่ยอย่างครูชื่อชัยวัฒน์ครูจะบอกครูแทนที่ครูจะพูดว่า je m'appelle ชัยวัฒน์ครูอาจใช้ประโยคนี้ได้ je suis ชัยวัฒน์แปลว่าฉันคือชัยวัฒน์ก็เหมือนกันคือฉันชื่อชัยวัฒน์นะครับ ข้อ 8 นะครับ เห็นการผันแบบนี้ sont sont แบบนี้นะครับ แสดงว่าต้องเป็นประธานที่เป็นพหูพจน์นะครับนะก็คือ il ที่เติม s หรือ elle ที่เติม s อาจารย์ ils sont élèves, elles sont élèves นะสังเกตให้ดีนะครับ verbe être นะครับนะเมื่อคำนามที่ตามมามันขึ้นต้นด้วยสระเนี่ยนะครับนะก็มันก็จะมีการเชื่อมกับนะพยัญชนะท้ายนะจะเป็น sont élèves นะ ils sont élèves นะต่อมาข้อ 9 นะครับ เราเห็น êtes อย่างนี้นะครับนะเราเห็น êtes แบบนี้แสดงว่าต้องเป็น sujet vous นั่นเองนะครับนะก็จะอ่านว่า vous êtes élèves, vous êtes élèves, vous êtes élèves นะฮะสังเกตว่า êtes ตัวนี้มันลงด้วย s ใช่ไหมแล้วคำว่า élève ขึ้นต้นด้วยสระใช่ไหมครับนะครูก็เลยเอามาเชื่อมเสียงกันเป็น vous êtes élève นะก็แปลว่าคุณเป็นนักเรียนใช่ไหมนะครับนะฮะข้อที่ 10 นะครับ เห็น es การผันแบบนี้เออเหมือนข้อนี้เลย es แสดงว่าตรงนี้จะต้องเป็น tu นั่นเองนะครับ Tu es de Bordeaux, tu es de Bordeaux, tu es de Bordeaux แปลว่าเนี่ยเธอเนี่ยนะมาจากเมืองบอร์โดใช่ไหมนะครับนะอันนี้ก็คือให้เติม les pronoms sujets นะครับนะ pronoms sujets นะต่อมานะครับนะแบบฝึกหัดต่อมาให้ répondez aux questions ก็คือให้ตอบคำถาม répondez แปลว่าจงตอบคำถาม question นะครับคำถามแรก Vous êtes élève ou professeur? Vous êtes élève ou professeur? ก็แปลว่าคุณเป็นนักเรียน ou แปลว่าหรือ professeur ก็แปลว่าครูนะ Vous êtes élève ou professeur? ก็แปลว่าคุณเป็นนักเรียนหรือครูนักเรียนลองตอบสิครับนักเรียนจะตอบว่า Je suis élève. Je suis élève นะฉันเป็นนักเรียนใช่ไหมครับ Je suis élève นะครับนะต่อมาข้อ 2 Vous êtes thaïlandais ou français? Vous êtes thaïlandais ou français? Vous êtes thaïlandais ou français? นะคุณเป็นชาวไทยหรือชาวฝรั่งเศสใช่ไหมนักเรียนก็ลองตอบสิครับนะได้ว่า Je suis thaïlandais. Je suis thaïlandais แม้ฉันเป็นคนไทยนะครับนะคำถามที่ 3 Vous êtes de นครสวรรค์ ou Bangkok? Vous êtes de นครสวรรค์ ou Bangkok? นะคุณมาจากนครสวรรค์หรือกรุงเทพนักเรียนลองตอบดูสิครับ คำตอบนะครับก็คือ Je suis de นครสวรรค์ Je suis de นครสวรรค์ ถ้านักเรียนเป็นคนกรุงเทพก็นักเรียนก็ตอบว่า Je suis de Bangkok ถ้านักเรียนเป็นคนเชียงใหม่ นักเรียนก็ตอบว่า Je suis de เชียงใหม่นะครับนะแบบนี้นะฮะ นะก็นะสำหรับLes pronoms sujets กับ le verbe être ในวันนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับนะสำหรับคลิปในวันนี้ในเรื่องของ les pronoms sujets กับ le verbe être นะครับก็นะต้องขอลาไปก่อนนะครับ Merci beaucoup et au revoir.